ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire นั่นเองนะครับ วันนี้อยู่ในโหมดหัวโตนั่นเองนะครับ ก็เพิ่งนำเข้ากลับมาใหม่นั่นเองนะครับ เขาก็จะสุ่มปืนให้เราไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราตายนั่นเองนะครับนะ อันนี้เราได้ลูกซองสั้นมานะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่พอสมควรนะครับนะ แต่เราจะไปฟาร์มของต่อนั่นเองนะครับ โอเค ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้กันนะครับนะ น่าจะอยู่แถวๆโรงไฟฟงไฟฟ้ากันนะครับ เดี๋ยวรอเขาปล่อยนะครับ โอเคไปไป go to ไปเริ่มเลยนะครับ แต่ว่าลูกซองก็ไม่น่าเล่นนะครับนะ เออ มันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมันวงมันจะบีบเล็กลงเล็กลงนะครับ แล้วมันจะเล่นมันขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปขอฟาร์มปืนก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราก็ตุยครับนะทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับ เล่นโหมดนี้ตุยแน่นอนครับ มันจะลุมกันหลายทิศมากๆครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณห้าตี้นะทุกคนที่ผม ลองสังเกตมานั่นเองนะครับ โอเคเก็บเก็บปืนก่อนนะครับ ไอ้ตรงไอ้โหมดนี้มีโทเค็นให้เก็บด้วยนะครับนะเผื่อใครยังไม่รู้นะ อันนี้ผมก็เพิ่งรู้นี่แหละนะ โอเคบวกแม่งเลยครับ เพื่อนเราแม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอ้เพื่อนเราแม่งไม่บวกเลยนะ ยังยังไม่มีใครยิงกันหรือเปล่า มีข้างในครับ ในโรงงานเลยนะครับ นั่นไงนั่นไง โอ้ยเราเปิดจุดแล้วทุกคน มันยังไม่ค่อยมันนะครับ มันจะมัน ท้ายๆเกมนะครับ โอ้ยมันยิงกันข้างบนว่ะทุกคน มันชอบขึ้นข้างบนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอตายนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนบ้างนะครับ ข้างบนไม่น่าจะมันนะ โอเคล้มนะครับ เอาทุบเพื่อน เอาเอาชุบชุบ ชุบดิทุบดิเอาชุบดิ ทุบดิเอาลุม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  ผมโดดแม่งเลย โอ้ไม่แตกดูดิ damage โคตรน้อยอะครับ หัวเราโตแล้วนะครับทุกคน อ่าได้สี่ kill ครับนะเฮ้ยได้สาม kill นี่ว่ะ โอเคเราเก็บปืนมานะครับนะ โอเคหัวเราจะโตแล้วนะครับ เอาไม่มีใครมาเลยเฮ้ย น่าจะโดดข้างบนกันหมดนะครับ โอเคเลยมันเลยครับแบบนี้ เอาไม่มีใครมาเลยเหรอ มีแค่นี้จริงๆเหรอ ยังครับมันยังไม่มันนะครับนะวงมันยังยังใหญ่อยู่นะครับ คนมันยังกระจายอยู่เนาะ เอาเอาเอา เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นหนู โอเคล้มครับ เดี๋ยวพันยาแป๊บนึงนะครับ ระวังมีตัวลัดนะครับทุกคนแม่งมีตัวลัดบ่อยนะ นั่นไง มีคนลัดเฉยทุกคน เรามัวพันยานะทุกคนเราเราน่าจะรีบซ้ำนะ หัวเราได้โตๆนะทุกคน เฮ้ยตรงนี้เยอะครับ วันนี้มันดูถ้าช้าอย่างไงก็ไม่รู้นะ อ้าว สวัสดีน้องอมวย ขอคิวละกัน หิวคิวจัดอะ เฮ้ยโจเนีย อืมอืมอืมตายไปซ้ายหนู ได้ห้าคิวแล้วนะครับ ยิงกันตรงไหนวะข้างบนปะ เดี๋ยวขอเก็บลูกกระสุนแป๊บนึงนะครับ ไม่มีตัวโดดมาใหม่ครับ เฮ้ยตรงนู้นเยอะมากเลยทุกคน ว้ายเดี๋ยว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  เฮ้ยไม่แตก มาดิ เฮ้ยไม่แตกโอ้โหทุกคน ลาก่อนครับทุกคน โอ้ยโดนซ้ำว่ะ โอเคเราโดดมาใหม่นะครับนะ เราเก็บไปห้าคิวอยู่เลยนะครับนะ เฮ้ยมีมีตัว ยิงยิงเพื่อนเราอะทุกคน อันนี้ เอ็ม พี ห้า หรือ เอ็ม พี อะไรวะเนี่ยแม่งคล้ายๆกันด้วยนะครับ ไม่เป็นไรเล่นได้หมด อุ้ยเดือดจัดตรงเนี้ย น่าจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า บางทีแม่งชอบค้างบนหลังคากันนะครับ อุ้ยอุ้ย ข้างบนครับ เฮ้ยโจเนีย เฮ้ย โอ้โหทุกคนดูดิ โอ้ลุมอ่ะ เฮ้ยได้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 คิวได้คิว ได้คิวอยู่ได้คิวอยู่โหที่หนึ่งที่หนึ่งแม่งมันเฮ้ยเราเราตามที่หนึ่งอยู่นะครับตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่สอง เอาละครับเอาละครับได้ปืนอะไรเฮ้ยลูกซองอีกแล้ว โอ้โหทุกคนจบเลย ตายเลยครับตายเลยดีกว่าไม่ไหวละ ไม่มีใครมาช่วยเรานะครับ โอ้โหแล้วได้ลูกซองนะครับอืมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะ เฮ้ยตรงนั้นมี airdrop เหรออ๋อเป็นตู้ครับ แล้วมีปืนอะไรประชันชิดตลอดครับปืนแบบยิงแรงๆไม่มีให้เลยนะ มีแต่ปืนแบบที่แบบหน่อมแนมหน่อมแนมหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปครับ หาคนชาร์จดูดีกว่า สวัสดี สวัสดี เฮ้ยเราอยู่ที่หนึ่งว่ะตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับโอเคเพื่อนเราโหดอยู่นะครับ เฮ้ยตู้ม่วงวะเฮ้ยเราไม่มีเหรียญ เราไม่มีเหรียญเลยคือประเด็นเพื่อนซื้อหมดแล้วหรือเปล่า เอ๊ะอยู่ไหนกันหมดวะ อยู่ข้างบนหรือเปล่าทุกคน โหมีตัวอยู่ข้างบนด้วยอ่ะแล้วตายแล้วด้วยนะ อ้าว เราลงดีกว่าครับนะมันไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะครับ เล่นอยู่ข้างบนแบบนี้นะ เฮ้ยวงเริ่มมาแล้วครับวงเริ่มมาแล้ว เฮ้ยตอนนี้เลยไม่ได้อยู่ที่หนึ่งนะครับทุกคนเราเราต้องรีบคิวแล้วแหละ ไปไหนอุ้ย โหใช้ skill อ่ะ เราก็มีนายไปเลยจ้าโอ้ยโอ้โห แม่ง มัน cooldown นานเกินไปครับนะผมคิดว่านะ ตอนนี้เราอยู่ที่สองนะทุกคน เฮ้ยเราจะอยู่ที่สองแบบนี้ไม่ได้นะ โหอีกนิดเดียวไม่ถึง เฮ้ยปืนนี้แรงนะครับปืนนี้แรง นั่นไงนั่นไง โอ้โหไม่โอ้เข้าหัวไม่แตกเอ้ยมันไม่แรงนี่หว่า เฮ้ยมันไม่แรงอ่ะ โอ้ยวันนี้แบบ ตะงุตะงิมากครับ โอ้โหอะไรวะปืนห้าเหี่ยวแล้วยิงทุนัด อ้าวพันยาเหรอน้องขอปืนได้ไหม พี่ขอปืนโอ้โหกว่าจะเตกทุกคน อ่ะดูนะครับดูนะ โอเคได้ เอ็ม โฟร์ มาเล่นนะครับ เฮ้ยเราเลยเราอย่ามัวแต่เก็บของครับทุกคนเราต้องไปรีบยิงครับเพื่อเราจะขึ้นที่หนึ่งนะครับลาดแม่งเลย โอ้ลาดไม่ได้ว่ะ เอาดิยิงยิงยิง เอาตัวนี้หลุดนะครับ หรือออกก็ไม่รู้นะ โอเค เราพยายามคิวไว้นะครับ อย่างน้อยเราก็น่าจะได้สักที่สองอะ โอเคเราลาดมานะครับ เราไม่ได้ยิงตายแต่เราลาดมานะครับไม่เป็นไร โห เฮ้ยเรากระโดดได้สูงมากทุกคน หัวเราโตจัดอะ อุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่ง จะเอาตัวนี้ก่อนเฮ้ยติดตัวเนี้ย อ่ะล้มเหรออ่ะล้มเหรอล้มสิ โหเชี่ยระเบิดเต็มเลยว่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับเลือดเราน้อย แล้วแม่งมีแต่ระเบิด โอ้โหที่หนึ่งเรียบร้อยครับ เราน่าจะได้ที่สองนะครับทุกคน เฮ้ยเราได้ที่หนึ่งเฉยทุกคนผมฆ่าไปสิบเอ็ดคิวนะทุกคน damage อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด damage เลยนั่นเองนะครับนะก็ถือว่าโอเคอยู่นั่นเองนะครับนะ มันอยู่นะครับโหมดนี้นะเกิดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่นะครับนะทุกคน ก็มีโทเค็นให้เก็บด้วยนั่นเองนะครับโทเค็นอันนี้ก็ใกล้จะหมดเขตแล้วนั่นเองนะครับนะใครที่ยังไม่ได้แลกนะครับเราก็สามารถรีบแลกได้เลยนั่นเองนะครับนะทุกคนอย่าลืมมาแลกกันนะครับนะ